ตันหยงนะคะ ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบสอง เจ็ดสิบสาม เก้าสิบสี่ ลดแปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบแปด ลดแปดสิบสอง เก้าสิบแปด ตอบค่ะ
สามห้าสาม
สามห้าสาม ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ ลดสามสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด ลดสามสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด สามสิบสี่ หกสิบเจ็ด ตอบค่ะ
สามสองห้า
สามสองห้า ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป ยี่สิบแปด เก้าสิบเจ็ด ห้าสิบ หกสิบสอง แปดสิบเก้า ลดเก้าสิบสาม หกสิบเอ็ด ลดห้าสิบแปด ตอบค่ะ
สองสามหก
สองสามหก ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป เก้าสิบเอ็ด แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบสาม ลดหกสิบเจ็ด แปดสิบสี่ ลดหกสิบสี่ ห้าสิบหก ตอบค่ะ
สามห้าสี่
สามห้าสี่ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก